แซ่บเลยพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า แซ่บๆนะคะ เสร็จแล้วเติมความแซ่บ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาเครื่องลงไปเลยเนาะ หัวข่า หอมหัวใหญ่ กระเทียม ตะไคร้นะคะ ลงไปเลย ใบมะกรูดด้วย เดือดแล้วนะคะ ลงไปเลย โอ้เดือดแล้วพี่น้องจ๋า ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันเลยนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หอมแล้ว ใส่ลงไปเลยนะคะ ด้วยมะขาม เสร็จแล้วนะ ผงอันนี้เป็นผงฟิลิปปินส์นะคะสำหรับต้มปลาต้มกุ้งเนาะเขาจะมีกลิ่นเหมือนมะขามอ่อนอยู่ในนี้นะคะยายจ๋าชอบเนาะ เขาจะมีรสชาติเหมือนมะขามอ่อนเราเลยนะคะ เป็นผงต้มส้มประมาณนั้นเนาะของฟิลิปปินส์นะคะ อร่อย นี่ ลงไปเลย อีกนิดนึงนะคะ ก็จะเติมไปด้วยเกลือนิดนึง อันนี้รสเก่งนะคะ เนาะแป้งนัว แค่นี้พอ แซ่บแซ่บใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องจ๋า อันนี้เดี๋ยวเราจะมา ไว้กดมะขามกัน เครื่องอยู่ข้างล่างนะคะ เครื่องตะไคร้ข่าเราอยู่ข้างล่างเนาะ ผุดขึ้นมาเลย พริกทุบใส่ลงไปเลยจ้า เวลากินจะใส่พริกผงอีกทีนะคะ แบบแซ่บๆเลยเนาะ ลงไปเลยจ้า บอกเลยว่า หอมข่าตะไคร้ขึ้นมาแล้ว ชิมรสชาตินะคะ ว่าขาดอะไรเนาะ ว้าว เปรี้ยวได้ใจ เสริมความแซ่บ เสริมความแซ่บ นะคะ ต้มปลาลาวเด้อพี่น้องเด้อ ต้มสูตรบ้านยายจ๋าเด้อ เติมความนัว หอมมะขามอ่อน ปลาแซลมอนเราล้างสะอาดไม่มีคำว่าคาวนะคะ คิดถึงใบผักชีเลื่อยบ้านเราเนาะ แซ่บแล้วพี่น้องจ๋า ยังอ่อนเค็มนิดนึง แต่เรื่องเปรี้ยวนำหน้าเลยนะคะ จะขอเติมเกลือนิดนึง เสร็จเรียบร้อย เคี่ยวให้ นี่เนื้อปลาสุกยุ่ยนะ ทีนี้เราก็ เติมไปด้วยต้นหอมเลยค่ะ ไม่มีผักชีนะคะ คิดฮอดผักชีไปเรื่อยบ้านเฮาเด้พี่น้องจ๋า ต้มปลาแซลมอนก็เรียบร้อยจ้า สวัสดียามแลงพี่น้องจ๋ากลับจากงานมาวันนี้วันอาทิตย์ที่6ใช่ไหมที่6หรือ5ที่5นะคะ <laughs> มา โอ้ยสามีไปตลาดนัดได้หัวปลาแซลมอนนะคะ เบิ่งเด้อต้มส้มต้มส้ม จะบอกว่าต้มแซ่บ <laughs> เพราะว่าต้มลาวใส่น้ำปลาร้าเนาะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ ทั้งพริกทุบ <laughs> มาจ้าโอ้ยสดน้ำมันฮอนแก้หนาวพี่น้องจ๋า เบิ่งหัวปลา เห็นแล้วมีแหง ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเด้อเบิ่งเนี่ยค่ะ ปลาแซลมอนเพิ่นบ่ค่อยมีกระดูกเด้อหัวนี้ดูดกินได้เกือบเปิดนะ ได้มาส่งหัวบักง่ายเลยพี่น้องเอ้ย มาถ้าแบบนี้ กินผู้เดียวเด้อฝรั่งกินนำบ่ได้แบบนี้นะ <laughs> <laughs> ได้อย่างกินแรงกันเนาะ คิดฮอดผักคิดฮอดหญ้าบ้านเฮาเนาะคิดฮอดผักชีใบเลื่อยนะคะ เนาะผักชีฝรั่งนะคะใส่ต้มปลาแบบนี้ มา ขอลุยชิ้นแรก มีแหงคัก มาเด้อค่ะกินด้วยกันเนาะ เอาแบบง่ายๆโห บอกเลยว่าผงฟิลิปปินส์นะคะผงต้มยำซีฟู้ดเขาเนี่ยอร่อย ตักข้าวนิดนึง นิดนึงก็ชามนึงอะนะ <laughs> ว่าจะลดอาหารเย็นว่างั้นแต่เห็นปลาสิบ่ได้แล้วเนาะ ถ้าจะรอต้มพรุ่งนี้ กลางวันก็ไม่ได้นะคะเพราะพรุ่งนี้ยายจ๋าเฮ็ดงาน นู่นน่ะได้หยุดอีกทีกับวัน อังคาร อังคารพุธนะคะ ไม่รอแล้วเนาะ วันนี้ต้มหม้อใหญ่เลยแต่พรุ่งนี้กลับมาก็ได้กินอีก โอ้มีแหง เผ็ดจี๊ดหอมข่าหอมตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ ต้มส้มแบบบ้านเฮาเนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ กินหัวปลาเนาะ <laughs> เนื้อล้วนๆ ฟิน <laughs> ฟินพี่น้องจ๋า บ่มีกันคาวเด้อต้มแบบนี้เด้อเวลาล้างปลาแซลมอนเนาะเราก็ต้องล้าง ด้วยเกลือนะคะใส่เกลือหลายๆล้างให้สะอาดแล้วก็ล้างน้ำทิ้งเนาะ ยัง หัวปลา เบิ่งเด้อ เงือกกระเสียวออกเบิดเลย บ่เอาไว้เลย ร้านไทยบ่เปิดบ่ได้ผักชีมาใส่ แต่ไทยทอที่มีเนาะ มะขามอ่อน ตู้แข็งเนาะ คิดถึงยามไปเมืองไทยเด้อ ต้มหัวปลานิลน้องชายไป ยิงมาได้จากเขื่อนอย่างเงี้ยเนาะปลาธรรมชาติเว้ยสามหัวสี่หัวเมียฝรั่งก็นั่งดูดจนเบิดเด้อพี่น้อง <laughs> แล้วทีนี้เราไปซื้อที่ในตลาดเอามาต้มบ่แซ่บคือ ของเขาหาได้ธรรมชาติเด้อ ฟินเวอร์คิดฮอดบ้านเฮาจ้า สุดยอดความแซ่บ เห็นสาวเป็ดกินต้มเขียดเนาะ โอ้ยหลายปีแล้วบ่ได้กินหนังสั้นเนาะ กินฮอตบ้านเฮานะบันธรรมชาติ แซ่บ เขียดทอดเขียด ต้มส้ม แกงอ่อมปลาเนาะ เบิ่งความมันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยชื่นใจ มีแหงคักบ่ ฮ้อนๆเผ็ดๆ แต่ตาปลานี่บ่กินดอกเด้อมันใหญ่โพดพี่น้องจ๋า <laughs> ตาปลาทูตาปลานิลกินอยู่ <laughs> อันตาปลาแซลมอนนี่มันใหญ่โพด บ่ไหว แซ่บใหม่ๆสดๆนะ ยิ่งได้หน้าท้องมันนะเดี๋ยวจะมาทอดนะเข้าตู้แข็งไว้ละ ว่าเรื่องกินนะคือสีผอม <laughs> ว่าเรื่องกินคืออีจอยพี่น้องเอ้ยหาแต่แนวกิน กระดูกหัวหังค่ะมันสิกรอบกรุบกรุบกรุบ เป็นกระดูกอ่อน ปานกินเอ็นพลาสติก เฮ้ย มีแหง มีแหงแก้หนาวเด้อพี่น้องเด้อ เมียฝรั่งกินหมูมัม <laughs> อย่าสู่ว่าเมียฝรั่งเจ้าของผู้เดียวนึงอะ <laughs> ขอโทษขออภัยยายจากกินมุมมามพี่น้องจ๋า มาต้องซีจังอีแซบ การกินอย่าไปอาย <laughs> ดูกินสมองมันเด้อ สมองปลาแซลมอนใหญ่เด้อพี่น้อง หลุดมาแล้ว แสบ10 นิ้วเปื้อนเบิดละเด้อพี่น้องเอ้ยกินปลาเนาะ คักบัว ข้าวบกินเราเด้อที่กินต้มปลาเล่น <laughs> กินข้าวไปหน่อยเดียว พี่น้องจ๋า เบิ่งตาปลาดิเนี่ยอันนี้บ่เอาเด้อ บ่ไหว สะใจอีหลี เบิดอีหลี เลี้ยงไหวบ่แบบเนี้ย <laughs> อยู่เมืองไทยเป็นเด็กน้อยสมัยก่อนนะกินกันทั้งครอบครัว ว้ายปัจจุบันยายจ๋ากินหัวปลาผู้เดียวเบิดเที่ยเดียววันนี้แม่ แม่บอกว่าบ่ไหว มันคือกินเติบแท้อีนางพะนะ <laughs> โอเคนะพี่น้องจ๋าเบิดเกียงเหลือแต่น้ำข้าวก็กินไปน้อยเดียว พอแล้วข้าวก็ได้ อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ารับชมครัวต่างแดนเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะร่ำรวยเงินทองจ้าแล้วก็เตรียมตัวสุขภาพแข็งแรงต้อนรับปีใหม่กันทั่วหน้าค่ะสวัสดีค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บสดน้ำฮ้อนๆมีแห้งพี่น้องจ๋า